วันนี้พี่ๆน้องๆ FC นะคะก็มาเที่ยวหาที่คาเฟ่กันเยอะเลยค่ะที่ร้านก็วุ่นๆนะคะน้องมดก็ช่วยน้องๆเสิร์ฟด้วยค่ะช่วงนี้ถ้าน้องมดมีเวลาว่างนะคะน้องมดก็จะมาช่วยที่คาเฟ่ตลอดแต่น้องๆที่ร้านนะคะก็เก่งกันมากเลยค่ะมีแต่พี่ๆชมนะคะว่าการบริการของน้องๆดีมากๆเวลาทำขนมหรือว่าอบขนมนะคะน้องมดรู้สึกว่าน้องมดชอบมากๆมีสมาธิใจจดจ่ออยู่กับขนมนะคะอยากทำออกมาให้หน้าตาดูน่าทานทิมบรินที่ร้านนะคะมีลูกค้าสั่งกลับบ้านหลายท่านเลยค่ะอบร้อนๆใส่ไส้ชิ้นต่อชิ้นไปเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะน่าทานไหมคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนผ่านมาสวนผึ้งนะคะแวะมาทานกันได้นะคะส่วนตัวน้องมดเองก็ชอบกินชาไทยมากๆค่ะก็จะทำกันปั่นกินทุกวันเลยเมื่อเช้ากินไปแก้วหนึ่งแล้วนะคะก่อนจะปิดร้านนะคะน้องมดก็จะชงกินอีกแก้วหนึ่งเลยค่ะน้องๆในร้านนะคะก็จะถามตลอดเลยค่ะว่าพี่มดกินอีกแล้วหรอของชอบเลยค่ะใส่วิปครีมพูนๆไปเลยแต่เอ๊ะระหว่างที่น้องมดจะกินอยู่นะคะก็มีสายตาจ้องมองค่ะสรุปน้องมดโดนแย่งกินไปแล้วนะคะคุณหลังเอาไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะน้องมดมีเจลลี่ไฟเบอร์ค่ะตัวนี้นะคะอร่อยเท่ากับชาไทยเลยช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะใครที่กินเยอะๆนะคะน้องมดแนะนำตัวนี้เลยรสชาติเปรี้ยวๆหวานทานง่ายมากวันนี้น้องมดก็กินไปเยอะมากเลยค่ะก็เลยชงกินไปเลยที่ขับถ่ายยากนะคะลองเจลลี่ไฟเบอร์ดูนะคะรู้เรื่องเลยค่ะแล้ววันนี้พี่ๆทีมงาน
ค่ะ ค่ะ ตลอด มาก มาก ทาน ค่ะ คะ ที่ เลย ค่ะ ของ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยัง ค่ะ แล้ว ใครนะคะ ค่ะ
เค เอฟ ซี นะคะมาที่คาเฟ่กันเยอะที่สวนผึ้งก็มีสาขา
เลย
เค เอฟ ซี แล้วพี่ๆผ่านมาก็แวะไปกันได้เลยนะคะ